สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของหมอนิติเวชหญิงสาวที่หลงยุคเข้าไปในต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเจอเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ตอนที่ 23 เซ่อจริงหรือแกล้งเซ่อ หลังส่งซางเฉินกลับไปแล้ว รันเหยียนจึงเริ่มเตรียมอุปกรณ์ชันสูตรศพพรุ่งนี้ โกฐเขมา เจ้าเจียว ในวงเล็บ ยาจีนชนิดหนึ่ง น้ำส้มสายชู มีด เข็มกับด้าย ถุงมือ ผ้าคาดปาก ก่อนนี้ตอนทำงานชันสูตรศพ สภาพแวดล้อมแย่กว่านี้ก็เคยเจอ เมื่อไม่มีอุปกรณ์ที่เคยมีเหล่านั้น รันเหยียนก็ยังรับมือได้ เธอจึงไม่ใส่ใจนักและไม่คิดจะยุ่งเรื่องชาวบ้าน ชันสูตรเสร็จบอกผลลัพธ์กับซางเฉินให้เขาเขียนคำร้องได้ก็พอ รุ่งขึ้นรันเหยียนกับหวันหลี่ไปพบซางเฉินที่ตลาดตะวันออกในเมือง แล้วใช้ให้หวันหลี่ไปหาร้านที่ทำเข็มได้ ส่วนตนและซางเฉินไปห้องเก็บศพของที่ว่าการ ห้องเก็บศพของที่ว่าการอันที่จริงไม่ได้อยู่ในที่ว่าการ แต่อยู่ในสถานที่ค่อนข้างเปลี่ยวอีกแห่ง ซึ่งสร้างพิเศษเพื่อเก็บศพ คล้ายโรงเก็บศพไร้ญาติ รันเหยียนตั้งใจเปลี่ยนมาใส่เสื้อเนื้อหยาบแบบบุรุษ เมื่อสวมหมวกคลุมหน้าจึงดูออกจะพิกล ตรงข้ามกับความนิ่งของรันเหยียน ซางเฉินกลับทนนิ่งอยู่ไม่ได้ เดินพล่านบริเวณใกล้เคียงที่เก็บศพ มือสั่นไม่หยุด แม้แต่สีหน้าก็เริ่มแข็งเกร็ง พวกเขาหยุดยืนชั่วคราวในซอยตัน รันเหยียนนั่งบนกองไม้ไผ่ มองท่าทางของซางเฉินผ่านหมวกคลุมหน้า พลางเอ่ยอย่างเย็นชาว่า ในเมื่อท่านกลัวยายต้องหาหลักฐานอีก เขียนคำร้องส่งเดชก็ได้ไม่ใช่หรือ ซางเฉินแข็งใจไม่ให้สีหน้าแข็งทื่อ หันไปจ้องรันเหยียน คุณหนูกล่าวเช่นนี้ได้อย่างไร ในเมื่อพวกเขาขอให้ผู้น้อยช่วยเหลือ ผู้น้อยย่อมต้องทุ่มเทสุดความสามารถ แม้ไม่อาจจับตัวคนร้าย ก็สมควรไล่เรียงประเด็นน่าสงสัยทั้งหมดออกมาให้ทางการสืบสาว ท่านคิดว่าฉินมู่เซิงสังหารคนไหม รันเหยียนเลิกคิ้วถามอย่างสนอกสนใจ ซางเฉินที่ตัวสั่นพลางเอ่ยคำพูดเที่ยงธรรม เรื่องนี้ได้ยินว่าตอนนั้นฉินมู่เซิงทำร้ายคุณชายหานเลือดนองพื้น ทั้งอู่จั่วก็ยังตรวจพบอีกว่าคุณชายหานถูกพิษ ผู้น้อยเห็นว่าเวลาที่พิษกำเริบออกจะประจวบเหมาะเกินไป หากไม่มีคนตั้งใจใส่ร้ายฉินมู่เซิง ก็เป็นคุณชายหานถูกพิษแต่ไม่ถึงตาย กลับถูกฉินมู่เซิงลงมือทำร้ายจนตาย ไม่ว่าเป็นประเด็นใด คุณชายหานล้วนตายอย่างอยุติธรรม ครั้นซางเฉินเอ่ยถึงประเด็นน่าสงสัย ขาที่สั่นกลับสงบลงช้าๆ ท่าทางมีสมาธิทำให้ใบหน้าที่เดิมหล่อเหลาเกินธรรมดายิ่งดึงดูดใจ รันเหยียนชะงักไปชั่วครู่ ซางเฉินที่เป็นเช่นนี้ ไหนเลยยังหาวี่แววของความเซ่อได้อีก ซางเฉินหยุดครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ตอนคุณหนูชันสูตรศพ จะให้ดีต้องชันสูตรได้ว่าคุณชายหานตายเพราะพิษกำเริบหรือตายเพราะถูกทุบตี เช่นนี้ยามผู้น้อยเขียนคำร้องจึงสามารถทำให้ผู้คนเชื่อถือได้ หวังว่าคุณชายฉินสี่จะไม่ได้สังหารคน มิเช่นนั้น เฮ้อ หากเป็นฉินมู่เซิงทุบตีคนจนตายจริง ด้วยอิทธิพลของสกุลฉิน หากสกุลหานหมายให้ฉินมู่เซิงรับโทษติดคุก คงยากเย็นแสนเข็ญ รันเหยียนนึกถึงหลายครั้งที่ได้พบกับซางเฉิน ครั้งแรกเขาดูโง่จนเซ่อ ครั้งที่สองดื่มด่ำกลิ่นหอมและดอกไม้จนชวนขนลุก ครั้งที่สามที่โรงเรียน ดวงตาใสกระจ่างคู่นั้นผนวกกับท่าทางเคลิบเคลิ้มทุกสิ่งรอบตัวยามอ่านตำรา ราวหนอนหนังสือที่อ่านตำราจนเซ่อ ไม่ว่าท่าทางแบบไหน ล้วนทำให้นึกไม่ถึงว่าเขาจะมีด้านที่จริงจัง เข้าใจเรื่องราวในโลกได้เพียงนี้ คุณหนู ซางเฉินเห็นรันเหยียนไม่โต้ตอบอยู่นานจึงอดเรียกไม่ได้ วางใจเถิด รันเหยียนตอบเสียงเรียบแล้วถามกลับว่า จะชันสูตรศพได้เมื่อใด ซางเฉินกล่าววาจามากมาย คลายความตื่นเต้นไปไม่น้อย เยี่ยมหน้ามองไปนอกซอยครู่หนึ่ง ก่อนตอบว่า รออีกสักครู่ ผู้น้อยนัดหมายกับคนสกุลหานไว้ พวกเขาอยากอยู่ด้วยตอนชันสูตรศพ รันเหยียนหน้าตาครึ้มเข้ม เอ่ยเสียงเย็นชา เมื่อวานท่านไม่ได้บอกข้าว่าคนสกุลหานจะอยู่ดูด้วย เรื่องนี้ สกุลหานร้อนใจอยากล้างแค้น ถึงเวลาคุณหนูปิดหน้าไว้ พวกเขาไม่น่าจะใส่ใจ ซางเฉินตอบด้วยท่าทางไร้เดียงสา ไม่น่าจะใส่ใจหรือ ตอนนี้อาชีพอู่จั่วยังไม่แพร่หลายนัก ยิ่งคนเห็นเป็นอู่จั่วหญิง มีหรือจะไม่แปลกใจ รันเหยียนขึงตามองเขาอย่างเย็นชา นิ้วมือใต้ชายแขนเสื้อกระดิก ตอนนี้เธอห้ามใจอยากชำแหละเจ้าเซ่อนี่ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวก็เซ่อจนขนาดช่วยนับเงินให้คนที่ขายตัวเอง เดี๋ยวก็ไม่เพียงเป็นปกติ แต่ยังฉลาดเฉลียวนักหนา รันเหยียนอยากชำแหละดูว่าสมองของชายคนนี้ประกอบด้วยอะไรถึงได้ต่างจากคนปกติทั่วไป เครื่องกระเบื้องที่ข้าต้องการ ท่านทำไปถึงไหนแล้ว หากซางเฉินบอกไม่ได้ทำ รันเหยียนตั้งใจจะสะบัดหน้าหนีจากไปทันที ขึ้นรูปเสร็จแล้วขอรับ กำลังตากให้แห้ง หลายวันนี้อากาศสดใส พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้เคลือบแล้วเผาได้ ทิ้งให้เย็นช่วงเที่ยงคืนกำลังดี ซางเฉินกล่าวอย่างมั่นใจ ราวกับสิ่งที่พูดคือข้อเท็จจริง รันเหยียนรู้นั่นเป็นความมั่นใจที่เกิดจากความเชี่ยวชาญและควบคุมทุกสิ่งได้ แม้จะคิดไม่ถึงแต่รันเหยียนก็พึงพอใจกับผลนี้มาก มาแล้ว ซางเฉินหดหัวกลับแล้วพลันตื่นเต้น เร่งเดินไปตรงหน้ารันเหยียนพูดอย่างขออภัยด้วยใบหน้าออกจะซีด ต้องให้กุลสตรีเช่นคุณหนูมาเผชิญหน้ากับศพ ผู้น้อย ผู้น้อยละอายใจนัก ช้าไปไหม รันเหยียนเห็นข้อเสียที่ชวนขนลุกอีกข้อของซางเฉินจึงเอ่ยคำพูดประโยคนี้อย่างเย็นชาหิ้วหีบด้านข้างลุกขึ้น ไปกันเถอะ ไป ไปขอรับ ซางเฉินพยักหน้ากลืนน้ำลายฝืดๆเดินตามรันเหยียนออกจากซอยตัน นอกห้องเก็บศพมีรถม้าอยู่ถึง4 คันรันเหยียนชะงักเท้าตอนนี้แม้เธอจะแต่งตัวไม่ระบุเพศแต่ถ้าสังเกตให้ดีก็แยกเพศออกเห็นคน10 กว่าคนเดินช้าๆลงจากรถม้า4 คันรันเหยียนแทบอยากฆ่าหมกศพซางเฉินน้ำเสียงจึงเย็นชาสุดขีด ท่านไม่เคยบอกว่าจะมีคนมากขนาดนี้ ฤดูร้อนตะวันร้อนแรงแต่บนหน้าผากซางเฉินกลับหลั่งเหงื่อเย็นเยียบหยดหนึ่งใบหน้าหล่อเหลาแดงซ่านพูดไม่สนิทปาก ผู้น้อยก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมากขนาดนี้ รันเหยียนหันไปค้อนเขารู้สึกเหมือนโดนหลอกขึ้นเรือโจรจะตัดสินซางเฉินคนนี้ด้วยตรรกะปกติไม่ได้จริงๆข้าไม่รู้จักดูคนโดนหลอกครั้งนี้ก็สมควร ฝากไว้ก่อน รันเหยียนลดเสียงเข็นคำพูดผ่านไรฟันราวพ่นลมหนาวเป็นระลอกทำให้ซางเฉินมือสั่นขาสั่นกว่าเดิม อาจารย์ซาง ในกลุ่มคนที่ลงจากรถม้าสกุลหานมีชายวัยกลางคนร่างออกท้วมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหรูหราคนหนึ่งพอเห็นซางเฉินก็รีบมาทักทายอย่างกระตือรือร้น นายอำเภอหาน ซางเฉินรีบประสานมือคารวะ รันเหยียนได้ยินคำเรียกของซางเฉินจึงอดมองนายอำเภอหานหลายแวบไม่ได้ นายอำเภอจิ้นหลิงบิดาผู้ตายสวมชุดขุนนางสีเขียวเข้มไร้ลวดลายเครายาว 3-4 นิ้วตัดเล็มเป็นระเบียบแต่บนใบหน้าค่อนข้างอูมนั้นซีดเผือดและมีแววอ่อนล้ารางๆผสานกับบุคลิกสง่านุ่มนวลเฉพาะของชาวเจียงหนาน สายตาของนายอำเภอหานปราดผ่านรันเหยียนเหมือนไม่ตั้งใจครั้นเห็นซางเฉินไม่คิดแนะนำก็ไม่ถามมากความเพียงเอ่ยว่า เรื่องของลูกข้าคราวนี้ต้องรบกวนอาจารย์ซางแล้ว มิกล้า คุณชายหานเป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนของผู้น้อย เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ผู้น้อยไหนเลยจะนิ่งดูดายได้ ซางเฉินตอบอย่างเหมาะสมขณะเดินไปห้องเก็บศพพร้อมนายอำเภอหาน ในบรรดาคนแต่งกายหรูหรา10 กว่าคน มีหญิงแต่งงานแล้ว2 คน คนหนึ่งอายุประมาณ50 ปี อีกคนอายุ30 กว่า คนทั้งกลุ่มเดินตามนายอำเภอหานและซางเฉิน สตรีสูงวัยพิจารณาหรันเหยียนพักหนึ่ง ค่อยให้สตรีวัยกลางคนพยุงเดินตามคณะไป ส่วนหรันเหยียนหิ้วหีบเดินตามหลังไปเงียบๆ ห้องเก็บศพสร้างอยู่ชานเมืองตะวันตก ห่างจากตัวเมืองค่อนข้างไกล มีผู้คนสัญจรไม่มาก ดังนั้นแม้จะมีคนจำนวนมากมารวมกัน ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นที่เอิกเกริก ทันทีที่ย่างเข้าห้องเก็บศพ ลมเย็นระลอกหนึ่งพัดวูบมาพร้อมกับกลิ่นศพจางๆ กลับทำให้คนเริ่มสะทกสะท้านกลางฤดูร้อน เจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพแต่ละคนท่าทางสังกะตาย คนเป็นหัวหน้าเพียงมองนายอำเภอหานแวบหนึ่งแล้วเอ่ยปากว่า เชิญนายอำเภอหานตามข้ามา ขอบคุณมาก นายอำเภอหานเสียงสั่น คนผมขาวส่งคนผมดำ หรั่นเหยียนเข้าใจได้ เมื่อเห็นซางเฉินขาสั่นจากด้านหลัง ไม่รู้ทำไมจึงอารมณ์ดีขึ้นกระทันหัน เจ้าหน้าที่ล้วงกุญแจมาเปิดประตู เชิญนายอำเภอหาน นายอำเภอหานหันไปกล่าวกับสตรีสูงวัย ท่านแม่รออยู่ด้านนอกเถิด ไม่ ข้าจะดูซานเอ๋อ สตรีสูงวัยเอ่ยเสียงทุ้ม กลับเป็นคนแรกที่เข้าไปในห้องเก็บศพ ส่วนที่เหลือได้แต่เดินตามเข้าไปเงียบๆ ซางเฉินหน้าซีดเผือด แต่ยังมองหรันเหยียนอย่างกังวลแวบหนึ่ง กระซิบถามว่า ท่านคงไม่กลัวกระมัง กลัว รันเหยียนตอบเสียงเรียบผ่านผ้าคลุมหน้า ตอนนี้เป็นหน้าร้อน ศพคงมีรอยเขียวช้ำทั่วตัว ใบหน้าไม่เหลือเค้าเดิม สภาพเช่นนั้นน่ากลัวกว่าผีร้าย มิหนำซ้ำ ท่านได้กลิ่นไหม เริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้ว รันเหยียนมองใบหน้าหล่อเหลาไร้สีเลือดของซางเฉิน แล้วยิ้มมุมปากอย่างค่อยสบายใจขึ้น ท่านเป็นคนขอให้ชันสูตรศพ คงไม่คิดจะรออยู่ข้างนอก เสียงสะอื้นไห้ของสตรีดังมาจากในห้อง ซางเฉินเม้มปากแน่น อารมณ์กับความคิดต่อสู้กันอยู่นานก็ยังไม่ได้ข้อสรุป อาจารย์ซาง ชันสูตรศพได้แล้ว เสียงในอำเภอหานดังมาจากในห้อง ครั้นซางเฉินได้ยินก็ตกใจแทบหกล้ม ฝืนยึดวงกบประตูพยุงร่างไว้ ฉีกยิ้มที่ดูแย่ยิ่งกว่าร้องไห้ พูดกับรันเหยียนว่า พวกเราไปกันเถิด ครั้นก้าวเข้าห้องเก็บศพ ไอยเยือกสายหนึ่งพุ่งเข้าใส่ทว่าไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า เพียงแต่สถานที่เก็บศพมักมีกลิ่นอายความตายแผ่ซ่านอยู่เสมอ ในห้องสลัวจุดเทียนไขตั้งโลงศพไว้ใบหนึ่ง หน้าต่างสี่ทิศมีผ้าสักหลาดหนาปิดอยู่ มุมผนังสี่ด้านมีอ่างน้ำแข็งตั้งไว้เพื่อให้ศพเน่าช้าลงในหน้าร้อน ซางเฉินกัดฟันก้มหน้าเดินเข้าไป คิดว่าถึงอย่างไรศพก็อยู่ในโลง ไม่ชะโงกไปดูก็ไม่เป็นไร รันเหยียนเดินตามซางเฉินไปหน้าโลงศพ วางหีบในมือลง หยิบผ้าคาดปากและถุงมือที่หวันหลี่เย็บเสร็จเมื่อเย็นวานออกมาสวม ในห้องแสงไม่ดีย่อมไม่อาจใส่หมวกคลุมหน้าต่อ เมื่อสวมผ้าคาดปากแล้ว รันเหยียนจึงถอดหมวกคลุมหน้า เส้นผมเงางามราวม่านน้ำตกปรากฏให้เห็น ทุกคนในสกุลหานพลันเบิกตากว้าง เรือนร่างอรชรแน่งน้อยนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นหญิงสาว รันเหยียนคล้ายมองไม่เห็นความประหลาดใจของทุกคน เลิกผ้าคลุมศพ สวมถุงมือพลางพิจารณาสภาพศพ รันเหยียนหยิบสมุดเปล่าเล่มหนึ่งที่เข้าเล่มเรียบร้อย โยนให้ซางเฉิน แล้วเอ่ยเรียบๆว่า รบกวนอาจารย์ซางบันทึกด้วย ซางเฉินเปิดสมุดมือสั่น ตอนนี้เขางงงัน ไม่รู้ว่าต้องบันทึกอะไร รันเหยียนสั่งอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ทว่าขณะที่รันเหยียนยื่นมือเข้าไปในโลงจะเริ่มชันสูตร กลับได้ยินคนตะโกนมาจากนอกประตูว่า ช้าก่อน ก็จบลงแล้วสำหรับบทนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่รับฟังจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ